สวัสดีครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมชื่อตั้มปฏิพัฒน์จาก At Invest วันนี้ตั้มจะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้เพื่อนๆฟัง ถ้าเพื่อนๆเป็นนักเทรดหุ้นอนุพันธ์ทองคำ TFEX เซ็ต ห้าสิบ อยู่แล้ว วันนี้ตั้มจะแนะนำสุดยอดเครื่องมือที่จะทำการเทรดให้เพื่อนชนะตลาด คือโปรแกรม MetaTrader โฟร์ เป็นโปรแกรมที่นักเทรดระดับโลกเนี่ยใช้กันทั้งนั้นเลย มันจะช่วยให้เพื่อนง่ายต่อการค้าขายมากขึ้น เพราะว่าโปรแกรมนี้สามารถเทรดที่หน้ากราฟได้เลย ตั้งจุดตัดขาดทุน และจุดทำกำไรล่วงหน้าได้เลยก่อนที่ราคาจะมาถึง ไม่เพียงเท่านั้นโปรแกรมนี้จะมี robot ที่เราสามารถเขียนอัลกอริทึมอย่างง่ายเข้าไป toptrader ทำการเขียนอัลกอริทึมพวกนี้ไว้แล้ว เราแค่ตั้ง condition เท่านั้นเอง เพื่อนๆก็จะมี robot เป็นของตัวเอง แล้วสามารถซื้อขายได้อย่างอัตโนมัติ สามารถกำหนดวงเงินของตัวเอง โหลดได้เลยนะครับ โดยการติดต่อเราที่ At Invest ที่ Facebook At Invest